โจยมนิลเผยจับได้แล้วคนร้ายหลอกโอนเงิน2ล้านบาท ส่วนสิได้เงินคืนหรือบ่ยังบ่หวัง เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ โจยมนิลไลฟ์สดบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ แผนกอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์ จับโตคนร้ายที่หลอกให้ซ้อนุชโอนเงินไปให้2ล้านบาท ได้แล้วและสินำตัวมาที่สภ.โกสุมพิสัยซึ่งเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุ และสิขยายผลไปถึงโตการใหญ่ ที่อยู่ในองค์กรนี้ ส่วนสิได้เงินคืนหรือบ่ยังบ่หวังปานใด แต่ความในใจก็คืออยากได้คืนนั่นล่ะเนาะครับ เรื่องนี้เป็นอย่างไรมาฟังเสียงสดๆของหนุ่มโจยมนิลได้เลยนะครับ
แจ้งมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ตำรวจไซเบอร์นะครับ รวมกับตำรวจโกสุมพิสัยนะครับ คดีนี้นะครับ ตอนนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่น จับผู้ร้ายได้แล้วนะครับ หลังจากที่ ได้รับหมายจับ จากศาลนะครับ ท่านก็ดำเนินคดี อย่าง เร่งด่วนครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นจับกลุ่มมาแล้วครับ แล้วก็จะมาส่งหม่องที่ นะครับ สถานีตำรวจโกสุมพิสัยนะครับ สอบปากคำ เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เจอหลายๆคนเจอ แล้วก็ทักมานะครับ ทักมาขอบคุณว่าถ้าบ่เห็นข่าวนี่ ก็คงเป็นเหยื่อมันแล้วนะครับ เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแล้วนะครับ เบื้องต้นตอนนี้ถ้าจับผู้ร้ายได้นะครับ ก็ถือว่าก็สิมีการซักทอดหรือเชื่อมโยงกันไปแบบใด ก็ถือว่าจัง นะครับ จังมึงตาม กระบวนหรือตาม รูปแบบของคดีแหละครับ พี่น้องครับ ของรูปคดีครับ ส่วนเงินสิได้ขึ้นหรือไม่ ผมก็คิดว่ายากอยู่ครับ แต่ว่าผู้ร้ายเนี่ย อาจจะจับได้แล้วมีกันในซักทอดไปหาแบบใดแบบใดเดี๋ยวเฮา จังรอมึง เดี๋ยวพี่น้องคงจะได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วครับ เป็นแต่ได้บ่เงินบ่คืนบ่ ก็คืออย่างหนุ่มโจเว้าเมื่อกี้แหละครับ เรื่องเงินเพราะว่ามันต้องมีการสืบสาวเล่าเรื่อง หาต้นเหตุ สืบสาวเล่าเรื่องหา ต้นตอ นะครับ แต่ว่าขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็เริ่มนี่แหละครับ ไปจากหนึ่งไปสองไปสามไปสี่ ไล่ไปตามขั้นตอนแล้วครับ
ก็หลังจากที่จับคนร้ายได้ก็หวังว่าเจ้าหน้าที่จะสืบสวนไปถึงต้นตอใหญ่ที่หลอกโอนเงินซ้อนุช2ล้านบาทและก็ได้เงินคืน เป็นกำลังใจให้หนุ่มโจยมนิลนะครับ ที่เสียเงินสูญเงินไปกว่า2ล้านบาท หลังจากได้2ล้านวิวจากจบแบบเท่ๆเพลงกำลังฮิตฮอตอยู่ เรียกว่า ก็เอิ้นว่าทั้งโชคทั้งเคราะห์มาพร้อมกันสำหรับโจยมนิลก็เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับเกาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างดี บ่โอนเงินให้ไผง่ายๆบ่รับสายที่แปลกๆถ้ารับแล้วก็อย่าไป อยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวสิตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพนี้ได้นะครับไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจึงมาพบกันใหม่สวัสดีครับ